สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ เสาร์นี้ก็สิพาพี่น้องมาฟังคุณตาฝันแม่นเพิ่นวิเคราะห์หวย บึ้งครับที่ ได้มาครับ ซึ่งมี ห้ากับหนึ่ง สองกับเจ็ดนี่แหละครับเดี๋ยวพี่น้องก็มาฟังคุณตาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ครับว่าจะเป็นจังไดครับก็ลองตามสอพาโชคมาครับพี่น้องครับ
อยู่นั่นเดี๋ยวเว้ย เรียกนี่
ตามความมั่นใจ
ห้าหนึ่งสองเจ็ดนี่ติ
เออหาหนึ่งก็สองเจ็ดนี่มันมันสิแม่นจังไรสิเป็นบนเป็นล่างตัวไป
อืม
กันนึกสิล่างน้ำกันบ่บ่ออกแต่นึงมันจะออกแต่นึงปันจันบ่ตัวนี้
อืม
เออ ตัวที่
เดี๋ยวมันกลับมาแน่นอนอะไรเนี่ย
คิดว่ามีความมั่นใจอยู่ติ
เออมีความมั่นใจอยู่
คิดว่าเนาะแต่ว่ามันคือเนาะเว้าล่ะคือ
อืมเออเพราะว่ามันคือเลขมันติดสองเจ็ดเลยนี่เจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ยมันติดเลยเนี่ย
อืม อืม อยู่ในล็อกมีเลยมันบ่
เอออยู่ในล็อกนี่มีเลย
ล็อกวัน
เนี่ยบ่
หาหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งหาก็มีบ่
อืมนี่นี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยมีเลย
อืมอยู่ในล็อกคือกันมันบ่ อืม เอ๊ะปกติล็อกนี่ถ้าเป็นเลข
เนี่ย ล็อกนี่มันจะมีมีทั้ง
มันเข้าบ่
มีทั้งวันมีทั้งแรมเนี่ยหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ย เนี่ยแรมกันหนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่เห็นวันน่ะ
อืม
ติดสองล็อกเลยนะ
อืม
เป็นชั้นนี่ <coughs> ก็จะมีความมั่นใจ แม่นอยู่เขาอยู่หรอกเอง
เข้าอยู่ดอกติ
เลขเนาะ
เออที่เราที่เขาอยู่
ซื้อที่ไม่รถหาหนึ่งหนึ่งหา
อ่าเออ
สองเจ็ดเจ็ดสอง
เออชื่อชื่อที่ไว้เลยกันตัวไหน
ซื้อที่ไปเลย
มีโอกาสหยิบขึ้นมา
ซื้อไปก่อนเลยซื้อไปก่อนเลยเนาะ
อืม
มีโอกาสหยิบลอตเตอรี่ไว้รถ
แต่ว่าอัน อันเลขกันอัน อันผ่าเนี่ยมันมันมัน
เออเลขพันผ่าเขาเขาบ่เขาเขาในล็อกบ่
แต่พันผ่ามันเข่ามันเข่ามันเข่าเก้าแปดดิ
มีล็อกบ่
มันเป็นเก้าแปด
โอ้เลขพันผ่าเป็นเก้าแปดนั่นบ่
เออมันเป็นเก้าแปด เลขพันผ่า
อืม
อ่าแต่ว่าสามหาอันฝันขั้นที่แรกตองวันเนี่ยสามหาหาสามนี่ก็อย่าเผลอได้มันมีได้
อืมนี่ในล็อกคือกันนี่ติ
มันมีอยู่ในเราคือกันการเดียวกันนี่ละ
แบตเตอรี่เบิด
อืม
มันมี
จ้อย
อย่าทิมอย่าทิมมาดิ
อืม อืม
อืม
เนี่ยมันมีอย่างเฉยเลย
อืม
มันมันเป็นเป็นเฉย เลขมันจะโตนความใช้กันอยู่นี่แหละมันจะความตัวหนึ่ง
อืม
โลด ครับมันบ่ใจตัวนั้นมันก็ความตัวหนึ่งคือมันออกมาอย่างที่แหละ เขาจับเลยกันเขาจับใจเนี่ยมันมันก็บ่หลายตัวเลย
อืม
หกประตูมันก็เข้าโปโลด
อืม โอ้ความหน้าความหลังใส่กันอยู่จั่งซี้ติ
เออ เออความหน้าความหลังนี่กันทั้งหามากลับมันหาหลายตัว
อืม
มันเป็นสิบสองตัว นั่นแหละมันคนก็เลยบ่มัก
เออมันพอเฮาเฮ็ดหลายตัวเนาะ
อืม อืมมันหลายตัวแต่ว่าเขาโป้รถที่บัตร
มันหลายหาง
อืม
เออ
ออกมา เขาตัวนึงจนได้
สิบสิบสิบสองตัวน่ะ บนล่างซื้อท่อกันเลย
เออเออ เออ
เอาก็ยี่สิบสี่ตัวมันก็บ่หลายเหรอ
โอ้ยมันเข้ากันโป้รถ
อ๋อ
อืม
ดีดีถึงบนล่างความ
อืมกันผู้มักซื้อเลขร่วม
เออ
และทุกงวด
เอา เอา
เออเขาเพิ่นบ่มักบัดนี้เนาะพี่น้องเพิ่นบ่มักนี่
อ่า เขาบอกบ่มักบัด
เลือกซื้อเอา
เขามักยังหลายเนี่ยเลขหกตัวเท่านั้น
ครับ
ไอ้เขาจะไปวิจัยเอาเราเขาก็สิ
แมนแมนคนน่ะครับ
เอาเลยรวดนั่น
คันว่ายี่สิบกว่าแล้วมันบ่อยากสู้ปานใดนี่เนาะถอยโลดเด้
อืม บ่บ่อยากถูกส่วนมากเลยเลขสองสามตัวเท่านั้นเขามักหลายนี่
อืม
ตอนนั้นอันศูนย์เจ็ดวันนึงเขาก็คนก็ถือหลายอยู่
อืม
มันก็มันบ่เป็นเลขผันมันเป็นเลขเก่งว่างั้น
เออเลขเก่งมันว่า
เออเลขเก่งมันทำว่าหลายตัวบาทนี่
อ่า
เลขสามคู่นึงไหม
เออ
เที่ยวเดินไปเข่าโปแล้วมันหลงเห็ดไปจังไดบุ
อืม
เออคันมันมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่นั่นติ
เออ ห่วย มันเข่าอีหลีตัวนี้วะ
อืมอันนั้นเป็นเลขเก่งเนาะที่
อันมันเป็นเลขเก่ง
อันมันผลบ่ได้ย้ำเนาะบ่ได้ย้ำมัน
เออไม่ได้ย้ำผู้เขาสนใจกับมีบาน
อืม
อืม
จังว่าเขาบอกอีเตี้ยน้อยล่ำมาอีก
อืม
อืม
เลขตานี่เขาคักเลขสามตัวนี่โอ้ยล่ำใหม่เนี่ยได้ล่ำใหม่เนี่ยได้ จังว่าเขา
<laughs> สามตัวมันได้หยังก็คือเอาตอน
ฮะ
สามตัวมันได้หยังก็
สามศูนย์เจ็ด
อืมวันนี้อันที่คำนวณไว้มันได้ตัวใด
ที่คำนวณไว้มัน มันเป็นเลขสองตัว
ได้สองตัวอันบ่
อืมศูนย์เจ็ดกับอ่ะ
อืม
อย่างไร ห้าศูนย์
อืม
กับอันนึงไม่ยังหกศูนย์
อืม
อื
อืมนี่เท่านั้น
มตรงตรงเลยเนาะ
เออ
โอ้ฝีมือฝีมืออีกก็แน่นอนอยู่
นี่เท่านั้น
ในการอยู่
มันว่าใช้ได้ใช้ได้เนาะ
เออ
ไม่ใช่ก็บ่ตามมาตามบันนี้แหละเนาะ
อืม
<laughs> โอ้
แต่เบิ่งฮู้นี่นี่คิดว่าคักอยู่เด้เนาะเอาเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าบึ้งเอานี่ชอบแต่คิวอยู่ดิ
อืม
อืม
มักสีคิ้วคันเบิ่งแถวนี้
อันมันคิวนี่อันเอามานั่นมันตีเอาว่าเป็นซื่อๆ
บ่หวงเนาะ บ่หวงบ่หวง
อืมอืม
เอาอันเบิ่งหนึงมันก็คิ้วเด้ที่เอาฮู้นั่นแหละอยู่อัน
มันก็คิวปันไดหั่นน่ะเอามาให้วิจัยให้น่ะ
มันก็เอ้า ข้าม
อืม
อ่า
ข้ามข้ามมาข้ามฟังนี่เนาะ
เห็นบ่สองแล้วก็ฮู้อยู่กลางเจ็ดอยู่
ข้ามไป
เออ
ขาห้อง
ฟังนี่เนาะ
อ่านั่นละ
เออ เอา
มันก็เข้าพนันกันว่ามันยุคใกล้อันยุคใกล้เลยนะว่ามารุ่งงูกันยังวะ
อืม
อย่าลืมมีสองมีเจ็ดเนี่ย
อืมอืม
อันตกกันยังว่า อันอำพ่อนี่ งูมันนี่เป็นอันศูนย์ก็ได้ที่มันก็มันจะมาออกศูนย์เจ็ดนะสามศูนย์เจ็ดมันเป็นสองศูนย์เจ็ดนั่นว่าล่ะ
เออเออ เออ อืมผิดแต้มเดียวมันตัวที่
เออผิดแต้มเดียวทำตอนเขียวยังไงอีก
อันเฮาวิเคราะห์ดีๆเนาะ
เนี่ย แต่มันบ่ได้เจาะจงที่เลยเพราะว่าคนมันมาหลายมันเว้ามันก็เพิ่นไปถิ่มไปจริงนะ
อืมอืม
อืม
มันเลยบ่ได้คั่วขึ้นสินี่
โอ
เออ้
มันเป็นทำนองนั้นนะคั่วขึ้นถือว่าเลขสามตัว
อืมอืม
แม่น
อืม
โอ้ยเสียดายได้ว่าจำกัดคิดว่าอยู่ดิ
ครับ
มันหนังคนมันมาต่อต่ออยู่เรื่อยบ่ได้ขยะขยะจังมือบาด
ครับ
แต่ว่ามื้ออื่นเฮาสิได้ไปวัด
เออไปนี้
วัดดงสังหินแม่นบ่ประมาณ
เออเออวัดอันดงบ่
เย็นๆบ่
อืม
เขาเอื้นวัดดง
ดงบ่อศิลาเนาะวัด
นะ
เออ
ดงบ่อศิลา
ครับครับ
ว่ามื้อนี้ก็ได้
เวลาเออ
โอ้
อืม
ตอนเย็นประมาณสี่ห้าโมงนี่บ่เอา
เออ
อืมโอ้ยปวดหลังเลยบัด
ว้ายนี่ละสี่ห้าโมงนี่ละ
อืมเพราะมันมีแสงสว่างเนาะ
อ่า ว่ามีแสงกระบางจังน้อยคำมาเขาก็เฮ็ดเอาโลด
อืมอืมอืม
อืมภูมิมันออกพอดี เขาเจ้าก็มาบอกซื้อภูมิเลย
โอ้ติ
เออ มันเป็นเป็นตาปะขาว
โอ
โอ้
้
อ่า
อยู่วัดดงบอเนี่ย
เออวัดหลวงพ่อเนี่ย
เพิ่นเป็นตาผาขาวอยู่บ่อเลยมันบ่
เป็น เพิ่นเป็นตะขาวอยู่กับหันรอด
อยู่บ่อศิลาเลยมันบ่เอา
เออเออแต่ว่าผู้ผู้อันผาดำผู้ข่อยฝันเห็นเนี่ยผู้ใหญ่ๆว่ามันสูงพอตู้กำนันพอดี
อืม
อ่าลงชุดดำจงกระเบนเสียดำแขนโล
อืม อยู่วัดดงบอเนี่ย
แต่ว่าเมียผู้น้อยๆทำนี่แหละเออทำอีเตี้ยนี่แหละ
เออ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 
เออผู้น้อยๆอ่องแองหลอกไพ่กระป๋องแงกแงกแงน้ำพ่นผู้ผัวเราพุ่
เออเออ
อืม
นข้าวเน่าข้าวเน่ามา
โอ้
โอ้
มาละบาดนี้เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเมียเนี่ยเบิ่งเมีย เมียกระจก กระดาษออกมากับปากกาออกมามาเขียนให้รถดิฝันดิเนี่ย
อืมโอ้ในฝันน่ะ
โอ้ในฝัน
อ่า
ตั้งแต่สมัยพุ่น
บาดนี้มาเขียน มาเขียนบอไม่ไม่ ไม่หันอากาศ เลขศูนย์ บานนี้เด้ให้ผัว
เออ
ผัวก็เลยเด้ให้ ก็ได้จับเอาน้ำเพิ่นอันได้บ่ล่ะว่าท่าน
เออ
สิว่าได้อยู่บ่ว่าท่านอันนี้พังโยว่าท่าน
เออ
ห่วยบ่ไม่ไม่ไม่หันอากาศเลขศูนย์ท่านเดียวบาทนี้
เอออ่านจำ
เอออันนั้นท่านบาทนี้ครับมัตตีพร้อมดิ
เออ
บ่ไม่ไม่เป็นแปด
โอ
ไม่หันอากาศเป็นเลขศูนย์เอาเป็นเลขหก
้ เออ
เออเลขศูนย์ก็เป็นเลขศูนย์แปดหกศูนย์ว่ากันแล้ว
เออ
หัวยุ่มบาทเดียวยางลงตรงอาดลาดเลย
โอ้โห
อื มแปลให้พร้อมเลยแม่นบ่ตอนนั้นติ
ว้ายแต่ความหัวยุ่มยุ่มเดี๋ยว
อืม
เออ
บางเนี่ยบาทเดียว บ่ต้องผัวอะไรบางมันไปโรดที่เหลืออะไร
โดนแล้วบ่ที่ฝันอันอันโอ้หลายปีแล้วบ่ที่ฝันเกี่ยวว่า
เออโดนแล้ว อ่าหลายปีแล้ว
วัดดงบ่อ
ทางบ่พันเห็นจักเทียเรียกว่าอุ่นขึ้นมาเฉยๆ
อืมวัดดงบ่อนี่วันน่ะไป
เออว่ามันเพิ่นบ่ได้จงหันถามพวกเขาเจ้าเป็นจำตู้พงนี่เป็นจำ
โอ้ตาพงที่เป็นจำอยู่หั่น
อ่าตู้พงนี่เป็นจำอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
บานนี้อันเราเป็นตาผาขาว นวดเพียคนข้าง้
โอ
อ่าเป็นฝันเห็นดิ
อืม
เออบ้านนี้ผม ว่ามันฤาษี
โอ้
อ่า
อยู่วัดดงบ่อเฮาเนี่ย
บ้านตะวันสีขาวเออ บ้านนี้พระนั่นเป็นยาพอ พระมหานิกายนี่ละ
อืม
แต่ว่าหัง เป็นปูเสวปูขั้นสี
โอ้โหอยู่วัดดงบ่อเฮาเนี่ย
เออ เอออันนี้อันนี้คอยกับพันเห็นคือกันเต้าคอยว่าจักซีเป็น
อืม
ขอไปเฮ็ดหน้าปังนี่เนี่ยคอยจะมาเอาเข่าเต้าคอยปันดิ
อ่าอ่า
จะมาเอาเข่าน้ำย่ายเนี่ยแล้วสิกลับออกไปน้ำแรงทั้งสี่ละ มาเนี่ยมาเอาเข่ากายมาแต่นี่มันเป็นประตูโขงอยู่วางสีเทียงหน้าตู่พง ห่างเป็นไม้ไผ่เอาไม้กาบ ลำเดียว อันลักกันอันละลำแต่ว่ากูดอยู่นี่มุ่งหญ้าแล้วก็มีเชี่ยวมามีหัวกันไดจะเกาห้องนี่
ครับ
มาในย่างขึ้นมาหอดเพียงหน้าได้หอยนี่มองนั่นอันตู้พงสุด เลื่อนน้อยแล้วน้ำที่นี่ที่นี่ที่นี่พอออกพอออกจะพอไปว่าท่าน ไม่ยังว่าท่านเลี้ยวขึ้นหลัง เอานี่ว่าท่านเด้ให้มันช่องต้นใหม่
อืม
ว่าจะเปิดเบื้องแน่นน้อยแรงกลับขึ้นว่าจะเปิดเบื้องบ้านไปเปิดเบื้องบ้านหมุนต่อไว้ของกันจะหอดแล้วว่าท่าน มันทั้งเปิดทั้งเบื้องน้ำมันทางมันสิล่มว่าท่านว่า
ครับ
ในฝันนะ
เออในพัน บ้านนี้ย่างมาฮอดซื้อเชียงหน้าย่ายว่ามัน พอโอ้จะเป้าไปพอไปเราผ่านนี่
อืม
ไม่ยังเอ๊ะว่าท่าน ใช้ซ่องจดหมายว่าท่านนี่แล้วว่าท่านน่ะก็เลยโจจากตรงได้ให้เอาไม่ยังอีกแล้วว่าท่านมันบ่แม่นว่าท่าน
อืมอืมอืม
แล่นกลับขึ้นมันเมียจ่อย
เฮ้ยบ่ได้
เลยว่าท่านได้เบิ่งฮอดจดหมาย
งวดนั่นวันต่อไป
โอ้ยเออ มันสิแม่นให้บ่ถือคน
อืม
เลยสิมาเอาคืนสิหลงคนนะ
โอ้
อืม
สังเกตแล้วว่า
โอ้ภูมิเพิ่นคักเนาะวัดอ่าอ่าวัดดงบ่อศิลานี่เนาะ
เออ เออ หลวงปู่ผู้นี้ล่ะอยู่หันเย็น
อืม แสดงว่ามื้ออื่นเฮาก็ต้องได้พ้อกับเพิ่นตัวนี้เนาะ
อ่าเห็นพ่อก็เป็นกสิบอกว่าท่านละว่าขอบูชา
อืม
นั่นเป็นเจ้าก็สิให้เป็นให้โชคให้ลาภให้ประเทศให้สร้าง
อืม
ให้คนได้เอาเงินเอาทองมาให้ปล่อยมาให้มันถืออย่าให้เบิ่งง่าย
อืม
อย่าปิดอย่าบังให้ออกปงปงเที่ยงเที่ยงเลยสามตัวแล้วก็สิขอเลขล่างตั้งหาก
อืม อ๋อ
อืม
ขอบนแล้วก็สิขอล่างนี่เด่น
เท่า อืมเท่าที่ผ่านมานี่เคยถูกหลายเที่ยแล้วมันบ่เอาอยู่หั่นวัด
มื้ออื่น
ใช่
สังหินวัดสังหินเฮาเนี่ยวัดดงบ่อเฮาเนี่ย
ถือหลายเจ้าอะไรเด้อ
ที่ เคยได้น้ำเพิ่นหลายเที่ยแล้วติ
ได้ ยับพอรัด คนอยู่บ้านทะเหียน่ะ
ครับ
โน่นหัวทางน่ะ แล้วก็บวชมาอยู่นี่แล้วแล้วก็มาบิณฑบาตแล้วก็ แล้วก็บอกคนด้วยล่ะแล้วฝันแล้วก็เฮ็ดด้วยล่ะ
โอ้ภูมิเพิ่นดีคักเนาะ
แล้วหางบอกกล้าไปเฮ็ดอยู่ในหันอยู่ในหมองคนปลูกหอไว้
ครับ
ความช่างไว้หัน ลองเฮ็ดอยู่ศาลาพุ่น หางเสียกับเขาหางเสียกับบ่เขาแล้วก็ได้เยบาทมันพาบ่ติดกันเราก็เลยหนีไปอยู่พุ่นแล้วบ้านของหัวทางพุ่น
อืม
โอ้
โอ้ความหมายนั่นติ
อ่า แล้วก็มาปล่อยถือเหมือนตัวคนน้ำมันนี่นั่นนั่นนั่น
แต่ว่าวัดก็เลยอั่นบ่มีพระอยู่มันบ่ช่วงหนึ่งมันบ่
อ่า เออวัดบ่มีพระมีอาจารย์เล่นวันหนึ่งบาทนี่มีมีหลายคนว่ามีหาหกคนคนนี้ล่ะ
อืม อืมมีหลายรูปอยู่อืมอืม
เออมีหลายรูปอยู่ถูกส่งกัน
เอามื้ออื่นนี่เฮาก็สิได้พ้อกันตัวบัดนี้เนาะพ้อกันที่วัดดงบ่อศิลาเนาะ
เออเออ เออเออ
เออขอบคุณคุณตาหลายๆครับขอบคุณหลายๆเอาเอา
ให้อยาก เออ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 ให้ให้เป็น
ครับ
มีเงินสั่ง
ครับครับนี่แหละครับ คุณตาเพิ่นก็บอกให้ฟังเพราะว่ามื้ออื่นนี่สิไปวัดดงบ่อศิลาครับ สิไปขอจากภูมิเพิ่นขอแนวทางครับ ขอเหล็กแนวทางจาก ภูมิวัดดงบ่อศิลาพี่น้องก็จังไดก็ค่อยติดตามนะครับเกาะติด สพาโชคไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาโชคหาลาภครับที่วัดดงบ่อศิลามื้ออื่นครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ พ้อกันใหม่สำหรับคลิปหน้าคือมื้ออื่นครับ